สวัสดีพี่น้องคนรักสับปะรดสีผู้ที่สนใจทุกท่าน และก็ FC ช่องเกษตร วาไรตี้ที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับ คลิปนี้จะพาทุกๆท่านมารู้จักกับสับปะรดสีอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับที่น่าสะสมไว้ตามบ้านเรือนแถมยังมีชื่อเป็นมงคลนะครับ ไปดูนะครับว่า วันนี้จะเป็นต้นอะไรครับไปดูด้วยกันเลยครับ และต้นนั้นก็คือต้นที่อยู่ข้างหน้าคุณผู้ชมนี่เองนะครับ หลายคนก็คงจะรู้จักดีนะครับอาจจะมีที่บ้านเรือนแล้ว ให้ชมลวดลายสวยๆใกล้ๆเลยนะครับทุกคนนี่ครับ เขามีลายของใบที่สวยสดงดงามมากเลยครับอันนี้จะเป็นสีแดงนะครับ ส่วนต้นนี้จะเป็นสีชมพูนะครับ สวยงามมากเลยครับทุกคน นะครับ ลวดลายของเขานั้นเหมือนสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของชาวจีนนะครับ ซึ่งก็คือกิเลนนั่นเองครับก็เลยเป็นที่มาของ ต้นสับปะรดสีนี้นะครับชื่อเรียกกันว่าสับปะรดสีกิเลนครับทุกคน เนื่องจากมีลวดลายเหมือนกับกิเลนสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของชาวจีนนั่นเอง โดยเขามีความเชื่อว่านะครับสัตว์กิเลนเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ความโชคดีนะครับ ฉะนั้นแล้ว สับปะรดสีกิเลนนะครับจึง เหมาะสำหรับที่จะปลูกนะครับตามความเชื่อก็จะทำให้บ้านเรือนนั้นมีความโชคดี นะครับขับไล่สิ่งไม่ดีออกจากบ้านเรือนนะครับ ทำให้ ครอบครัวมีความสุขนะครับแล้วก็มีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมานะครับสมกับชื่อกิเลนนะครับเหมือนสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของชาวจีนนะครับ น่ามีไว้สะสมไว้ในบ้านเรือนนะครับประดับบ้านเรือน เนี่ยครับ สับปะรดสีกิเลนนั้นนะครับเป็น มีชื่อเรียก ในสกุล cryptanthus นะครับ มีชื่อเรียก ของเขาว่า cryptanthus หรืออีกชื่อหนึ่งนะครับก็คือ Earth Star Earth Star ก็คือ ดาวดินครับ อันนี้ก็จะเหมือนรูปดาวใช่ไหมครับ ก็จะมีอีกต้นหนึ่งครับ Earth Star หรือดาวดินนั่นเองครับลักษณะของเขาก็จะ ใบเป็นแฉกออกเหมือนดาวใช่ไหมครับทุกคนดูครับนี่ครับ เขาจะเป็นเหมือนดาว เขาก็เลยเรียกชื่ออีกชื่อหนึ่งว่า Earth Star ครับดาวดิน นะครับซึ่งจะมีหลายสีนะครับหลากหลายสีแต่ในสวนผมก็จะมีประมาณ 3-4 สีนี้นะครับจะมีสีชมพูครับ สีชมพูแล้วก็ อันนี้สีแดงเข้มครับทุกท่านครับ นี่สีชมพูเนาะ นี่ก็จะเป็น ดาวครับสีชมพูขาว นี่ก็จะเป็นสีแดงครับสวยงามมากเลยครับทุกคนเลี้ยงง่ายครับ วัสดุที่ใช้ปลูกก็เป็นกาบมะพร้าวเหมือนกันนะครับทุกคนก็เหมือนสับปะรดสีทั่วไปนี่ครับ ใช้กาบมะพร้าว ในการปลูกครับ แต่ว่าต้น กิเลนนี้จะ ใบเขาจะแตกช้ากว่า สับปะรดสีทั่วไปนิดนึงนะครับใช้เวลาในการปลูกสักหน่อยนะครับถึงจะได้ใบ และฟอร์มที่สวยงามนะครับ ราคาจะสูงหน่อยนะครับถ้าเราไปซื้อถ้าฟอร์มนี้ก็อยู่ประมาณ200 บาทครับอันนี้ก็เลี้ยงมาเกือบปีแล้วนะครับ ใบเขาจะค่อยๆยืดออกนะครับค่อยๆยาวออกมานะครับเขาจะไม่ เจริญเติบโตไม่เร็วมากนะครับแต่ว่าฟอร์มเล็กๆอย่างนี้ก็สวยน่ารักดีนะครับทุกท่านครับ ก็เหมาะเอาไปตกแต่ง ตามโต๊ะสำนักงานในสำนักงานก็ได้นะครับหรือว่าจัดสวน เล็กๆอย่างเงี้ยนะครับทุกท่าน ก็สวยงาม เหมือนกันนะครับสำหรับสับปะรดสีกิเลนนะครับภาษาอังกฤษเรียกว่า cryptanthus หรือ earth star ครับดาวดิน นะครับ ก็ หาซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะครับทุกท่านอันนี้ผมก็ ลองซื้อมาเลี้ยงเพื่อทำเป็นแม่พันธุ์นะครับเดี๋ยวถ้า ออกหน่อออกอะไรแล้วก็จะแยก ขยายพันธุ์เอาไว้สำหรับจำหน่ายด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นหน่อของเขานะครับทุกท่านครับ ก่อนหน้านี้เขาออกดอกไปแล้ว ต้นเล็กๆนี้คือหน่อเขานะครับก็จะแตกออกตามข้างใบ ไปทั้งหมดเลยนี่1หน่อ2หน่อแล้วก็ข้างๆนี่ครับ3หน่อ4หน่อ เดี๋ยวจะสักหน่อยก็จะได้มา แยกเขาออกไปปลูกนะครับวัสดุ ก็บอกไปแล้วนะครับใช้แค่กาบมะพร้าวแช่น้ำอย่างเดียวเหมือนสับปะรดสีทั่วไปครับทุกท่านครับ นี่ครับแดดมาแล้วก็ จะเห็นลวดลายที่ชัดเจนสวยงามขึ้นนะครับ ยังไงก็ ลองไปหาซื้อมาประดับบ้านไว้นะครับจะได้ เสริมดวงเสริมโชคให้แก่บ้านเรือนนะครับสำหรับกิเลนนะครับสับปะรดสีกิเลน เนาะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกด ไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆในครั้งหน้านะครับใครมีคำถามหรือข้อเสนอแนะอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ